ลูกไม่ยอมดูดขวดนมทำยังไงดี สาเหตุหลักๆที่ลูกไม่ยอมดูดขวดนม เพราะการติดเต้า วิธีป้องกันก็คือ คุณแม่จะต้องฝึกลูกให้ดูดนมจากขวดสลับกับเต้านมวันละ หนึ่งถึงสอง มื้อค่ะ เพื่อให้รู้จักและคุ้นเคยกับการดูดขวด แต่ถ้าน้องปฏิเสธการดูดขวดไปแล้ว แนะนำให้คุณแม่เลือกลักษณะจุกนมที่คล้ายกับจุกและเต้านมแม่นะคะ โดยจุกนมจะต้องมีฐานกว้างเหมือนลานนมแม่ ซึ่งเป็นจุกที่ใช้กับขวดคอกว้าง จุกนมนิ่ม ยืดหยุ่น พอดีกับรูปปากลูกน้อยและเนื้อสัมผัสมีความหยาบเล็กน้อย บริเวณหัวและฐานของจุกนมเหมือนนมแม่ค่ะ จุกนมที่ออกแบบให้เหมือนนมแม่ จะต้องยืดหดได้ตามแรงดูดไม่ยุบตัว ทำให้ลูกดูดได้ง่าย ด้วยการใช้ลิ้นดุลเหมือนกับดูดนมแม่ตามธรรมชาติค่ะ อัตราการไหลสม่ำเสมอ และที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ควรเลือกจุกนมให้เหมาะกับขนาดของช่วงอายุของลูกน้อยด้วยนะคะ
จุกนม Philips Avent รุ่น Natural Response จุกนมที่เหมือนนมแม่มากที่สุด ด้วยการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเด็กโดยเฉพาะ พบว่าเด็กที่ใช้จุกนมรุ่นนี้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถสลับระหว่างขวดกับเต้านมได้โดยไม่สับสน ตัวจุกออกแบบพิเศษให้มีฐานกว้างรูปดอกไม้ ยืดหยุ่นไม่ยุบตัวเวลาลูกดูด ไม่ดูดไม่ไหลให้ความรู้สึกเหมือนกับนมแม่ ทั้งสัมผัสและลักษณะการดูด
และข้อสำคัญในการเลือกขวดและจุกนมอีกอย่างก็คือ ต้องช่วยลดอาการโคลิก ไม่ทำให้กลืนลมลงกระเพาะมากเกินไปจนท้องอืดและงอแง
กดสั่งซื้อได้ในตะกร้าเลยนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดใจ กดติดตามเพื่อมาฟังสาระดีๆกับช่องปั๊มนมกันอีกนะคะ หรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ